สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวไปแล้วใช่ไหมคะว่าดวงดาวที่เรามองเห็นนั้นนะคะ ก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะคะ ในพื้นที่ที่ปลอดแสงจากอาคารบ้านเรือน เช่นบริเวณชานเมืองในป่าหรือว่าบนยอดเขานะคะ เราจะสามารถมองเห็นดวงดาวได้จำนวนมากกว่าพื้นที่ในเขตเมืองใช่ไหมคะ ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจากอาคารบ้านเรือนที่คอยรบกวนการมองเห็นของเรานะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ดวงดาวบนท้องฟ้าไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ เพียงแต่มีแสงรบกวนการมองเห็นของเราเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าหากเราสังเกตโดยละเอียดและต่อเนื่องค่ะ เราจะพบว่าดาวบนท้องฟ้ามีลักษณะที่แตกต่างหลากหลายค่ะ เช่นการกระพริบของแสง ความสว่าง สีแล้วก็ตำแหน่งบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งดวงดาวที่เรามองเห็นนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือดาวที่ประกอบไปด้วยก๊าซไฮโดรเจน แล้วก็ก๊าซฮีเลียมนั่นเองค่ะ ที่ผลิตแสงแล้วก็ความร้อนขึ้นมาจากการหลอมนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการภายในแกนของดาวค่ะ นอกจากดวงอาทิตย์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ จุดเล็กๆที่พวกเรามองเห็นกันทุกวันบนท้องฟ้านะคะ ล้วนมีระยะทางที่อยู่ห่างจากโลกของเราหลายปีแสงเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ ที่เราจะสามารถบอกได้ว่าดาวทั้งหมดในจักรวาลมีกี่ดวงนะคะ แต่นักดาราศาสตร์ก็ต่างคาดการณ์กันว่าดาวมีทั้งหมดถึง สามแสนล้านดวงเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นค่ะในการศึกษาดวงดาวนะคะ เราจะแบ่งประเภทของดวงดาวออกเป็นสองประเภท ได้แก่ดาวเคราะห์แล้วก็ดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ดาวที่เรามองเห็นกันอยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางคืนที่มีแสงระยิบระยับนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่าดาวฤกษ์นั่นเองค่ะนักเรียน ดาวฤกษ์นะคะก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ จะสามารถส่องแสงสว่างออกมาจากตัวมันเองได้เลยนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ จึงทำให้เราสามารถมองเห็นเป็นแสงระยิบระยับแล้วก็กระพริบได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ซึ่งความสว่างของดาวฤกษ์นะคะ จะมีความสว่างไม่คงที่ค่ะ เพราะว่าดวงดาวแต่ละดวงนะคะ ก็จะมีการกำเนิดแสงที่แตกต่างกันไปค่ะ ดาวบางดวงอาจจะให้แสงสว่างมาก ดาวบางดวงอาจจะให้แสงสว่างน้อย นั่นก็เลยทำให้เรามองเห็นดาวเกิดการกระพริบระยิบระยับอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวันนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ก็เป็นดาวฤกษ์นะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ สามารถส่องแสงสว่างออกมาจากตัวเองได้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะก็จะเป็นดาวซิริอุสนะคะ แล้วก็กลุ่มดาวต่างๆที่เรามองเห็นบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งดาวเล็กๆที่เรามองเห็นบนท้องฟ้านี้นะคะ เราสามารถจัดกลุ่มให้มันได้ค่ะ โดยการที่เรามองดวงดาวนะคะ เป็นรูปร่างต่างๆ แล้วก็จัดกลุ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ การที่เรามองเห็นดาวฤกษ์ได้นี้นะคะ ก็เกิดจากการที่แสงจากแหล่งกำเนิดเข้าสู่ดวงตาเราโดยตรงเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การที่เรามองหลอดของโคมไฟซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ แสงจากแหล่งกำเนิดก็จะตรงเข้าสู่ดวงตาเราเลยใช่ไหมคะ การมองเห็นดาวฤกษ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นดวงอาทิตย์นะคะ ที่ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ก็จะส่องเข้าสู่ดวงตาเราโดยตรงเลยค่ะ ต่อมานะคะ ดาวเคราะห์ค่ะ ดาวเคราะห์นะคะจะเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แต่เราจะสามารถมองเห็นได้นะคะ เนื่องจากว่าแสงจากดวงอาทิตย์นั่นนะคะที่ตกกระทบไปยังดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ทำให้เราสามารถมองเห็นนะคะ ซึ่งลักษณะที่เรามองเห็นนั้นก็จะเป็นดาวที่มีแสงนวลนิ่งนะคะ มีความสว่างคงที่ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าแสงที่ตกกระทบลงมาก็มีลักษณะคงที่นะคะ เราจึงไม่ได้มองเห็นดาวเคราะห์ในลักษณะที่กระพริบระยิบระยับนะคะ แต่ว่าลักษณะที่เรามองเห็นก็จะเป็นแสงนวลนิ่งสว่างคงที่นั่นเองนะคะ ส่วนดาวเคราะห์ที่อยู่ในจักรวาลของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะก็เราจะเรียกกันว่าดาวเคราะห์ เพราะว่าดาวเหล่านี้ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ จะต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ ทำให้เรามองเห็นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ดาวเคราะห์ค่ะ มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินที่อ่านว่า wonder นะคะ แปลว่าผู้สัญจรหรือว่านักเดินทาง ที่ดาวเคราะห์ได้ชื่อนี้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าตำแหน่งบนท้องฟ้าของดาวเคราะห์จะสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกวันค่ะ แตกต่างจากดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์จะอยู่ในตำแหน่งประจำค่ะ เราจะสามารถมองเห็นได้ในตำแหน่งเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ดาวเคราะห์จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันเลยค่ะ การที่เรามองเห็นดาวเคราะห์นั้นนะคะ เนื่องจากว่าดาวเคราะห์ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ การที่เรามองเห็นได้นั้นนะคะ จะต้องมีแหล่งกำเนิดแสงค่ะ ส่องแสงไปยังดาวเคราะห์แล้วเกิดการสะท้อนแสงกลับมาที่ดวงตาของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราอ่านหนังสือโดยการเปิดโคมไฟนะคะ ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือในที่มืดไม่เปิดโคมไฟเป็นยังไงคะ เราก็ไม่สามารถมองเห็นตัวหนังสือได้เลยถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะเมื่อมีการเปิดโคมไฟ โคมไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แสงส่องมายังหนังสือค่ะ ก็จะเกิดการสะท้อนขึ้นมายังดวงตาของเรา ทำให้เราสามารถมองเห็นตัวหนังสือได้นั่นเองค่ะ การที่เรามองเห็นดาวเคราะห์ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะคะ นั่นก็คือแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ จะส่องไปยังดาวเคราะห์ค่ะ ทำให้ แสงสะท้อนจากดาวเคราะห์มายังตาของเราทำให้เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ได้นั่นเองนะคะ ลักษณะการมองเห็นดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ค่ะ ในการศึกษาเกี่ยวกับดวงดาวนะคะ มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นมาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับดวงดาวนะคะ เพราะว่ากล้องโทรทัศน์จะมีกำลังขยายสูงค่ะทำให้เราสามารถมองเห็นดวงดาวในระยะไกลได้นะคะ หากเราใช้กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังขยายสูงในการสังเกตดาวเคราะห์ เราจะพบว่าลักษณะของดาวเคราะห์นะคะ จะชัดเจนสามารถวัดความกว้างได้ มีสีสันหลากหลายนะคะ เช่นดาวพุธและดาวพฤหัสบดี จะมีสีขาวนะคะ ดาวอังคารมีสีแดง ดาวพุธและดาวเสาร์มีสีขาวอมเหลืองนะคะ แตกต่างกันจากการสังเกตดาวฤกษ์ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กล้องโทรทัศน์ในการสังเกตดาวฤกษ์นะคะ ไม่ว่าเราจะใช้กำลังขยายสูงเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เราก็จะเห็นดาวฤกษ์เป็นจุดแสงเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของความแตกต่างค่ะ ระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ ซึ่งเราสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ ดาวเคราะห์นะคะก็คือมีลักษณะเป็นแสงนวลนิ่ง มีสีสันที่หลากหลาย ตำแหน่งเปลี่ยนไปในแต่ละคืนค่ะ ส่วนดาวฤกษ์นะคะ จะมีลักษณะก็คือแสงระยิบระยับค่ะ มีเป็นเพียงสีขาวนะคะ เกาะกลุ่มกันเป็นดวงดาวค่ะ ตำแหน่งไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนสิ่งที่เหมือนกันระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ก็คือเป็นจุดสว่างบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนให้เรามองเห็นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพความคิดนะคะ การเปรียบเทียบดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จดหน้านี้ลงในสมุดค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะคะ แล้วก็เอาไว้อ่านดูความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ค่ะ หากนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ